น้องเกลฉลอง1ขวบ น่าเอ็นดูมาก เลียปากรอ พร้อมกินเค้ก คุณแม่ลูกสามชมพู่อารยาไปอัดรายการสามแซ่บทีไร ก็ต้องกระเตงลูกๆ สายฟ้าพายุ และน้องเกลไปด้วยแทบทุกครั้ง จนตอนนี้น้องเกลมีบัตรพนักงานแล้ว น่าเอ็นดูมาก และความครื้นเครงล่าสุด เมื่อบอสใหญ่อย่างนิดอรพันธ์ได้ยกเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดฉลองล่วงหน้าน้องเกลอายุกำลังครบ1ขวบเต็มแล้วอีกไม่กี่วัน งานนี้ทุกคนช่วยกันร้องเพลง Happy Birthday ทั้งแม่ชมและพี่ๆ พร้อมกับแคปชั่น ที่อินสตาแกรมได้เขียนไว้ว่า Pre Birthday #แอบิเกล1ขวบถ้วน น่ารักสุดๆ ของขวัญคือผ่านโปรพอดีเลย #ขอบคุณค่ะ #บอสนิด #เด็กฝึกงาน #สามแซ่บ #โพลีพลัสและที่น่าเอ็นดูที่สุดก็ต้องยกให้เจ้าของวันเกิดอย่างน้องเกลที่มองเค้กตาแทบไม่กระพริบ แถมยังเลียปากรอกินเค้กแล้วด้วย เอ็นดูไม่ไหวทำอะไรก็น่ารักไปหมดจริงๆลูก คุณภาพรายการสามแซ่บภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ